กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ภูมิใจเสนอ สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้ง วิทยาการคำนวณบายครูมั่มนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณครูให้นักเรียนชมคลิป ในเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ต ในการค้นหาข้อมูล EP 2 นะครับ และให้นักเรียนได้ทำแบบทดสอบท้ายหน่วยการเรียนรู้นะสำหรับวันนี้นะครับ คุณครูก็กลับมาทบทวนนักเรียนอีกหนึ่งครั้ง ในเรื่องของการสืบค้นข้อมูลโดยใช้ Search Engine ในการค้นหาข้อมูลนะครับ นักเรียนครับเว็บเบราว์เซอร์นะครับอยู่ในรูปแบบต่างๆ ทั้ง 3 รูปแบบที่คุณครูได้ยกตัวอย่างมาให้กับนักเรียนก็คือ Internet Explorer นะครับ Chrome และ Firefox นะครับนักเรียนครับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับมี World Wide Web ซึ่งเป็นบริการที่เชื่อมโยงแหล่งข้อมูลเข้าด้วยกัน การเข้าถึงข้อมูลแต่ละแห่งจะเป็นการเข้าไปยังโฮมเพจนะครับและยังเชื่อมต่อไปยังเว็บเพจของแหล่งข้อมูลอื่นๆอีกด้วย การเข้าถึงแหล่งข้อมูลหรือโฮมเพจอาจจะทำได้โดยการพิมพ์ชื่อของโฮมเพจเข้าไปโดยตรง แต่ถ้าเรายังไม่ทราบแหล่งข้อมูล เราอาจใช้การสืบค้นผ่านเว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ตได้อีกด้วย โดยเว็บไซต์ที่ใช้ในการค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต เราเรียกว่า Search Engine นะครับ ซึ่ง Search Engine ที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้เรียนก็คือ Google นะครับ Google ยังสามารถปรับเปลี่ยนโลโก้ชั่วคราว เพื่อร่วมเฉลิมฉลองและรำลึกเหตุการณ์ เทศกาลหรือวันคล้ายวันเกิดของบุคคลต่างๆ ในโลกอีกด้วย นักเรียนครับ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปพบกับพี่ผิงและหมูตุ๋นนะครับ ในการค้นหาข้อมูลโดยใช้ Search Engine นักเรียนพร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูนิทาน พี่พิงและหมูตุ๋นกันเลย
ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีลูกหมูดื้อและซนตัวหนึ่งชื่อหมูตุ๋น หมูตุ๋นเป็นเด็กดื้อ แต่มีความน่ารักในตัวเอง หมูตุ๋นตื่นขึ้นมาในตอนเช้า เขารู้สึกเจ็บตามากๆเลย
เฮ้ย เช้าแล้วเหรอเนี่ย โอ้ยหมูตุ๋นเจ็บตาจังเลย ทำไมรู้สึกเจ็บตาจังเลยอ่ะ เจ็บมากๆเลย เจ็บตาจังเลย เป็นอะไรเนี่ย ใครก็ได้ช่วยบอกหมูตุ๋นที ทำไมถึงเจ็บตาแบบนี้
หมูตุ๋นเป็นอะไรเหรอจ๊ะ บอกพี่พิงค์ได้นะ
หมูตุ๋นเจ็บตาค่ะพี่พิงค์ เจ็บมากๆเลย
นั่นหมูตุ๋นตาแดงนี่
ทำไมตาหมูตุ๋นถึงเป็นแบบนี้ แล้วหมูตุ๋นจะทำยังไงดีล่ะคะ
งั้นหมูตุ๋นลองไปค้นในอินเทอร์เน็ตดูนะ ว่าจะมีอะไรเกี่ยวกับตาแดงบ้าง
ค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับตาแดงยังไงล่ะคะ คือ หมูตุ๋นทำไม่เป็นนะคะพี่พิงค์
ลืมไปแล้วเหรอ ว่าพี่พิงค์เป็นผู้เชี่ยวชาญ การค้นหาข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ตนะ
โห หมูตุ๋นลืมไปเลย ว่าพี่พิงค์เป็นผู้เชี่ยวชาญนี่นา งั้น ช่วยสอนหมูตุ๋นหน่อยนะคะ นะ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 
ได้เลย พี่พิงค์จะสอนหมูตุ๋นเอง เริ่มกันเลยนะ บริการทางอินเทอร์เน็ตมีอยู่มากมาย ไม่ว่าจะเป็น World Wide Web ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ การสนทนาผ่านเครือข่าย ชุมชนออนไลน์ รวมถึง การส่งถ่ายข้อมูล Search Engine หรือโปรแกรมค้นหาข้อมูล คือโปรแกรมที่ช่วยในการสืบค้นข้อมูล โดยครอบคลุมทั้ง วิดีโอ เพลง แผนที่ รูปภาพ ข้อความ นอกจากนี้ยังมีเว็บ Search Engine ที่เป็นที่นิยมใช้ในการค้นหาข้อมูล เช่น Google Yahoo Bing ซึ่งจะมีเว็บเบราว์เซอร์สำหรับเข้าใช้บริการเว็บ Search Engine เช่น Chrome Firefox Safari Opera Microsoft Edge เราสามารถพิมพ์ www.google.com ที่ช่องที่อยู่เว็บ และกด Enter จะปรากฏหน้าต่างเว็บ Search Engine ของ Google น้องหมูตุ๋นมีปัญหาในเรื่องตาแดง เราก็ค้นหาคำว่า ตาแดง แล้วกดปุ่ม ค้นหาด้วย Google ได้เลย จะปรากฏข้อมูลมากมาย ซึ่งบางครั้งข้อมูลที่เราค้นเจอก็ไม่ตรงกับสิ่งที่เราต้องการ ดังนั้นเพื่อให้ง่ายต่อการใช้งาน Search Engine ของเว็บไซต์ Google ได้แบ่งประเภทของข้อมูล เพื่อให้ง่ายต่อการค้นหา ได้แก่ ทั้งหมด ค้นรูป วิดีโอ แผนที่ ข่าวสาร เพิ่มเติม การตั้งค่า และเรายังสามารถกำหนดภาษาและช่วงเวลาในการเผยแพร่ข้อมูล ทำได้โดยกดไปที่ เครื่องมือ จากนั้นจะปรากฏเมนูภาษา ซึ่งเราสามารถกำหนดเพื่อทำการค้นหาข้อมูลตามที่ระบุได้ นอกจากนั้น หากต้องการค้นหาไฟล์ข้อความที่เกี่ยวกับตาแดง ก็สามารถพิมพ์นามสกุลของไฟล์ลงในช่องพร้อมกับคีย์เวิร์ดได้เลย หลังจากนั้นเว็บ Search Engine ก็จะแสดงเฉพาะไฟล์ข้อความที่เกี่ยวกับตาแดงนั่นเอง เป็นยังไงบ้างหมูตุ๋น พี่พิงค์สอนเกี่ยวกับวิธีการสืบค้นข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ตไปแล้ว หมูตุ๋นลองไปสืบค้นดูนะ
ได้เลยค่ะพี่พิงค์ ตอนนี้หมูตุ๋นค้นหาข้อมูลเป็นแล้ว หมูตุ๋นดีใจสุดๆไปเลย เย่เย่ขอบคุณมากๆนะคะ
งั้นพี่พิงค์ไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า แต่หมูตุ๋นอย่าลืมเรื่องการค้นหาข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ตที่พี่สอนนะจ๊ะ
ไว้เจอกันใหม่ค่ะพี่พิงค์ บ๊ายบาย
เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ กับคลิปการสอนที่คุณครูมานำเสนอนักเรียนในวันนี้ นักเรียนคงพอที่จะเข้าใจกันบ้างนะครับ หากนักเรียนไม่เข้าใจนะครับ ให้นักเรียนกดคลิปย้อนหลังเพื่อรับชมนะครับ เพื่อเพิ่มความเข้าใจให้กับนักเรียนมากยิ่งขึ้น ก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูในการทำคลิปการสอนครั้งต่อไป บ๊ายบาย